ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ให้ยาทรามาดอลเป็นยาควบคุมพิเศษ และจะมีผลใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยเหตุผลที่ยานี้ต้องได้รับการควบคุมเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ายาทรามาดอลนี้ค่ะ ได้รับความนิยมจากกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ใช้เสพเพื่อสันทนาการเพื่อให้ผ่อนคลาย และกลายเป็นยาเสพติดค่ะ โดยหากใช้ยานี้ไปนานๆนะคะ จะเกิดการเสพติดและจะทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ได้แก่อารมณ์แปรปรวน มึนงง เคลิ้ม เหนื่อยชา ซึ่งเมื่อรับประทานยาเกินขนาดอาจทำให้เกิดอาการหมดสติ ซึม คลื่นไส้อาเจียน เวียนศีรษะ หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตต่ำ หรือความดันโลหิตสูง ชัก หมดสติแบบลึก ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าทรามาดอลเป็นยาระงับปวดในกลุ่มโอปิออยด์ค่ะ จะใช้สำหรับการระงับปวดในระดับปานกลางถึงรุนแรงที่มีภาวะเฉียบพลันหรือว่าเรื้อรังค่ะ เช่นอาการปวดจากบาดแผล กระดูกหัก การบาดเจ็บของเส้นประสาท ซึ่งยานี้ค่ะไม่ควรใช้ในอาการปวดเพียงเล็กน้อยนะคะ สำหรับขนาดยาที่แนะนำในผู้ใหญ่คือรับประทานครั้งละ ห้าสิบ มิลลิกรัม ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเวลาปวด ขนาดยาสูงสุดในผู้ใหญ่ไม่ควรเกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งอาจจะสรุปได้ว่าการใช้ยาทรามาดอลควรใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เท่านั้น ห้ามใช้เกินขนาดหรือติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะอาจทำให้ร่างกายดื้อยา หรือนำไปสู่ภาวะติดยา ห้ามใช้ร่วมกับแอลกอฮอล์หรือยากลุ่มกดประสาทอื่นๆ เพราะเสี่ยงต่อการหายใจช้า หรือหยุดหายใจ สำหรับคนที่ไม่ควรใช้ยานี้นะคะ ได้แก่ผู้ป่วยที่มีโรคลมชัก โรคตับ โรคไต รวมถึงคนที่ป่วยเป็นจิตเวชนะคะ ซึ่งต้องย้ำกันอีกสักครั้งนะคะว่ายาทรามาดอลนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีประสิทธิภาพมากในการระงับปวดนะคะ แต่ว่าก็มาพร้อมความเสี่ยงค่ะ ดังนั้นการใช้งานก็ควรอยู่ภายใต้การแนะนำของแพทย์ค่ะ